สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Hope ที วี Southeast Asia ข้อคิดสำหรับเยาวชน หนูนางสาวธนิชาวัฒนสุธรค่ะ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันหัวข้อที่มีชื่อว่า New Start อ สี่ นั่นเองนะคะ อ อาบอบอุ่นแสงแดด Sunlight ก่อนอื่นเลยนะคะ New Start สุขภาพ แปด ประการ หรือที่เราเรียกกันมาตลอดทั้งคลิปว่าหลักสุขภาพ แปด อ เริ่มแรกนั้นหลักสุขภาพ แปด อ นี้เคยถูกจัดเป็นกิจกรรมสอนทำอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ ที่มีชื่อว่า Healthy Food Cooking Class แปลว่าการทำอาหารเพื่อสุขภาพค่ะ เป็นงานประชุมใหญ่สตรีทั่วโลกนะคะ คริสตจักร Seventh Day Adventist แห่งประเทศไทยของเรา ที่เขื่อนป่าสัก จังหวัดลพบุรี พันธกิจของเรานะคะ เสริมสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะหนุนใจให้กับผู้เชื่อของเรา ให้กับผู้รับใช้ของเราค่ะ นอกจากจะหนุนใจและเสริมสร้างความเชื่อแล้ว เราก็อยากจะสนับสนุนให้พวกเขารักสุขภาพนั่นเองค่ะซึ่งกิจกรรมสุขภาพนี้นะคะ ก็ได้ถูกพัฒนามาเรื่อยๆ จนถึงวันที่ สิบหกถึงสิบแปด พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ค่ะ ก็ถูกจัดเป็นโปรแกรมฟื้นฟูสุขภาพขึ้นมาที่เขาตั้งชื่อว่า New Star นั่นเองนะคะ ที่ศูนย์ส่งเสริมสุขภาพมิชชั่น อำเภอม่วงเหล็ก จังหวัดสระบุรีค่ะ ซึ่งเขาก็ได้มีการเชิญวิทยากรนะคะ มาให้ทฤษฎีและภาคปฏิบัติให้กับผู้เชื่อทุกคนรวมถึงบุคลากรท่านอื่นด้วยนะคะ กลับมาที่ อ สี่ ของเราค่ะ อาบอบอุ่นแสงแดด สิ่งมีชีวิตทุกอย่างบนโลกใบนี้อาศัยพลังงานจากแสงแดดค่ะ โดยประโยชน์จากแสงแดดมีผลต่อร่างกาย จิตใจและอารมณ์ของมนุษย์เราค่ะ มันสามารถสร้างวิตามินดี ฆ่าเชื้อ เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกัน ลดความเครียดทำให้นอนหลับได้สบายดียิ่งขึ้นค่ะ โดยวิธีการรับแสงแดดที่ถูกต้องนะคะ คือการนำแขนของเรา เท้าขาศีรษะและคอรับแสงแดด เป็นระยะเวลา สิบถึงสิบห้า นาทีตอนเช้าค่ะ เราควรจะเปิดหน้าต่างให้แสงนั้นสาดส่องเข้ามาในห้องของเรานะคะ เพื่อที่จะฆ่าเชื้อ ชีวิตคริสเตียนของเรานะคะ ร่างกายของเราเติบโตขึ้นด้วยการรับประทานอาหาร การรับแสงแดดที่อบอุ่น เมื่อเราทำสิ่งเหล่านี้แล้วจิตวิญญาณของเราก็จะสว่างไสวค่ะ ก็คือมีจิตวิญญาณที่ดีเช่นกัน ในพระเจ้าความสว่างนั้นเป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่และความมืดในพระองค์ไม่มีเลยนะคะ เพราะฉะนั้นนอกจากจะดูแลสุขภาพ รับแสงแดดให้จิตใจของเราได้สงบสุข เมื่อเรามีจิตใจที่ดีแล้ว เราก็จะสามารถส่องสว่างความรักของพระเจ้า สามารถแบ่งปันเรื่องราวของพระเจ้าให้กับผู้อื่นนะคะ วันนี้เตยก็มีข้อพระคัมภีร์มาแบ่งปันค่ะ ข้อพระคัมภีร์อยู่ในหนึ่งยอห์นบทที่หนึ่งข้อที่ห้าได้กล่าวไว้ว่า นี่เป็นข้อความที่เราได้ยินจากพระองค์และบอกกับพวกท่าน คือว่าพระเจ้าทรงเป็นความสว่างและความมืดในพระองค์ไม่มีเลย ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่หนุนใจเราได้หลายๆคนรวมถึงตัวเตยเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกคนคะ รับแสงแดดในช่วงเช้าจะทำให้เราจิตแจ่มใสขึ้นและชีวิตก็จะดีขึ้นนะคะ อี พี ต่อไปของเรานะคะ ก็จะเป็นเรื่องราวหัวข้อที่มีชื่อเรื่องว่า New Start อ ห้า ค่ะ ก็มารอรับชมกันนะคะว่าจะเป็นเรื่องราวแบบไหน วันนี้ Hope ที วี Southeast Asia ขอขอบคุณค่ะ